คุณกำลังสู้กับกฎหมายแล้วกฎหมายเนี่ยไม่ได้คิดจะเอาชนะใครแต่กฎหมายมีไว้ให้ทำตาม เหมือนกันทุกผู้ตัวคน ไม่ว่าจะลูกหรือพ่อ และประชาชนโดยทั่วไป เหมือนกันกับกรณีที่ลูกคุณเนี่ย ไปรุกที่ดินป่า ที่ดินสาธารณะ เหมือนกับการที่ลูกคุณเนี่ย ไปทำโรงแรมที่เขาใหญ่รุกที่ป่าแต่ปรากฏลูกคุณเนี่ยยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ปรากฏว่า ไอ้มือปราบจอนนี่ซึ่งเป็นตำรวจชั้นผู้น้อย ลุกขึ้นมาต่อว่าเรียกร้องให้นายกลาออก ปรากฏ มือปราบจอนนี่ โดนกดดันต้องลาออกจากราชการเสร็จแล้วปุ๊บ มึงเอาราชการ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอะไรก็ตามแต่ไปไล่ขยี้ไล่บี้โดยสสในพื้นที่ไปไล่บี้เอาผิดมือปราบจอนนี่ว่าไปปลูกรีสอร์ทในพื้นที่ของนิคม อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งมือปราบจอนนี่ ทำแบบเดียวกันกับที่อนุทินทำทำแบบเดียวกันกับที่ลูกมึงอะทำลุกที่ช้างในพื้นที่สาธารณะแต่ทำไมกฎหมายมันไม่เท่ากันวะ กฎหมายที่จะจัดการที่โคราชจัดการลูกมึงกับจัดการอนุทินไม่เท่ากับกฎหมายที่ไปจัดการกับตำรวจชั้นผู้น้อยอย่างมือปราบจอนนี่ทีนี้ดีแล้วล่ะมึงเจอมือปราบจอนนี่และมือปราบจอนนี่ก็จะมีประชาชนเนี่ยทั้งคุ้งทั้งนิคมอุตสาหกรรมตรงจุดนั้นเลยนิคมสร้างตนเองตรงจุดนั้นเนี่ยกลายเป็นหมู่บ้านกลายเป็นรีสอร์ท กลายเป็นเนี่ยโฉนดที่ดินออกผิดเนี่ยมาสามมือสี่มือแปดมือแล้วเพราะฉะนั้นอีสสอุบล อีสสอุบลซึ่งเป็นคนเดินตาม ซึ่งเป็นคนตามเดินตามชายกระโปรงของอีตุ้งติ้งสดิ้งสีอ่ะ ใครก็ตามแต่ที่ไปจี้ ให้กับ นิคมสร้างตนเองตรงจุดนั้นเอาผิดกับมือปราบจอนนี่มึงจะต้องเอาผิดกับประชาชนทั้งหมดตรงนั้นประมาณหมื่นกว่าไร่จ้า เอาละเศร้าอีบนเศร้าอุบลเศร้าเถาะเศร้าอุบลลู่ไว้ซะเถาะ นิคมอุตสาหกรรมสองหมื่นกว่าไร่ ที่จังหวัดอุบลนั่นน่ะถ้ามือปราบจอนนี่มันผิด ถ้ามือปราบจอนนี่มันผิด ก็เท่ากับว่า นิคมอุตสาหกรรมตรงจุดนั้นนิคมสร้างตนเองที่คุณสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างกันตรงนั้นซื้อที่ดินที่เวนมาต่างๆนะ คุณก็จะต้องผิดทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นกี่ครัวเรือนก็ตามถ้ามือปราบจอนนี่มันผิดพวกมึงผิดหมดเลยทั้งนิคมสร้างตนเอง สองหมื่นกว่าไร่ตรงจุดนั้นผิดหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นโฉนดที่จะต้องรื้อกลับคืนมาจะต้องรื้อกลับมาหมดเลยต้องรื้อกลับมาหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นประชาชนที่นั่นประมาณกี่หมื่นกว่าครัวเรือนก็ตามแต่ถ้ามึงจะตืบมึงตืบสาวอุบลมึงมึงตืบสาวอุบลที่เป็นสสมึงนะจ๊ะมึงตืบอีสสนั่นก่อนเลย ถ้ามึงจะตืบมึงตืบอีสอสอที่ไปจี้ให้จัดการกับมือปราบจอนนี่แต่มือปราบจอนนี่มีความผิดเท่าๆกันกับที่ประชาชนที่ไปสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นแหละค่ะมีประชาชนอีกเป็นหมื่นกว่าหลังมีรีสอร์ทอีกประมาณ ห้าพัน กว่าหลังที่ทำแบบเดียวกับจอนนี่คือไปซื้อโฉนดมาไปซื้อที่ดินตรงนั้นมามือสามมือสี่มือแปดเหมือนไปซื้อรถมือแปดอ่ะ ซึ่งซื้อต่อมาเป็นทอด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 อ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายมันจะต้องเท่ากันมึงไม่ใช่ว่าเอากฎหมายมาจัดการกับคนที่ด่ามึงเท่านั้นเอากฎหมายมาจัดการกับกูเอากฎหมายมาจัดการกับมือปราบจอนนี่ นะแล้วก็ไปจี้ให้ TikTok เนี่ยจัดการกับเรวัตจี้ให้ TikTok จัดการกับกูปิด TikTok ดร.มัลลิกาปิด TikTok มือปราบจอนนี่หรืออะไรก็ตามแต่ประชาชนมีเสรีภาพบ้านกูไม่ได้ปกครองแบบคอมมิวนิสต์จะได้มานั่งปิดปากกันเข้าใจที่พูดนี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมึงอยากจะให้ประชาชนเขาชมมึงก็จงทำดีอย่าทำชั่วถ้าต้องการให้ประชาชนเขาชมจงทำดีอย่าขายชาติถ้าเกิดต้องการให้ประชาชนเขายกมือยกโยยกยออวยก็จะต้องทำดีไม่ใช่ว่าไปเดินตามคนชั่วขายชาติถ้าอยากจะให้ประชาชนเขาชื่นชมก็ไม่ควรจะต้องเอาปราสาทเนี่ยไปแลกกันกับที่หลับที่นอนของพ่อมึงแค่นี้แหละง่ายๆการทำดีมันง่ายนิดเดียวทำไมทำไม่ได้กลับมาสิบเจ็ดปีทำดีทำง่ายๆทำไมไม่ทำแต่ทำชั่วเนี่ยมันรู้สึกว่า มันทำยากมากทำไมถึงกล้าทำ เวลาทำชั่วเนี่ยมันทำยากมากทำไมถึงกล้าทำเขาถามว่าเวลาทำชั่วเนี่ย ทำไมถึงกล้าทำจ๊ะ